ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็จะเอากระเทียมแล้วก็หอมหัวแดงนะครับ มาเสียบไม้นะครับผมเพื่อจะเอานำไปจี่ไฟนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ เราก็จะเอากระเทียมแล้วก็หอมหัวแดงที่เราเสียบใส่ไม้นะครับผม จะเอาไปจี่ใส่ไฟนะครับ นี่นะครับ ไม้พอนะครับ เนี่ยครับ หลังจากที่เราเอาไปปิ้งใส่ไฟเสร็จแล้วนะครับผมเราก็ เอาใบมะกรูดมาซอยนะครับ แล้วก็จะหั่นเป็นแบบนี้ แล้วก็ซอยครับ
เรียบร้อยตอนใหญ่
ก็ ซอยใบมะกรูดเสร็จนะครับผม แล้วก็จะเอามาตำรวมกันใส่ในครกนะครับ ตำเลยนะครับ แล้วก็ใส่ลงไปเลย ความเผ็ดก็ตามใจชอบนะครับผม แล้วก็จะใส่ไปเป็นตัวอย่างนี้เลยนะครับ ใส่ไปหมดเลย
เอาฟองใส่ไป
ต่อไปเราก็จะ
โขลกให้ละเอียดเอา
ตำให้มันละเอียดอีกรอบหนึ่งนะครับผม หลังจากที่เราตำเสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้ออกมาประมาณนี้ ก็จะได้หน้าตาออกมาประมาณนี้นะครับผม